สวัสดียามเช้าที่เมืองห้วยทรายครับวันนี้เป็นอีกหนึ่งวันครับที่เรามาเดินตลาดเช้าแล้วก็ได้เจอสาวฮังลีมากมายเลยเอ้ยสาวงามตามท้องเรื่องมากมายเลยที่ในตลาดแห่งนี้ครับ นี่คือร้าน เป็นร้านข้าวปุ้นร้านแจ่วเป็นร้านที่อยู่ตรงหัวมุมในตลาดเช้า วังวิวนะครับแล้วก็ผมให้น้องแป้งมาซัด ข้าวซอยหรือว่าอะไรน้องแป้ง ข้าวซอยนะเป็นข้าวซอยน้ำโค้นะของสูตรคนที่นี่ครับจริงๆยังมีพวกน้ำเงี้ยวน้ำงิ้วแล้วก็อาหารตามสั่งมากมายเลยเพียงแต่ว่า เอาผมให้น้องแป้งกินคนเดียวแล้วก็ผมมาซัดกาแฟเช้าๆของสปปลาวครับที่เมือง
ไปอร่อยไหม
ก็พอได้มันจะไม่คุ้นปากอ่ะของเขาจะหวานๆขมๆอ่ะแต่บ้านเรามันจะประมาณว่า ยังไงอ่ะมันจะคนละแบบอ่ะเออ คือก็ใส่ครีมน้อยว่างั้นเถอะอะไรประมาณนั้นแหละ นะครับนี่น้องแป้งจะจิบกาแฟโชว์เพื่อนๆนะครับ
แม่แล้วมันจะจิ้มตัวดิ
เดี๋ยวบอก อยากให้น้องแป้งกินให้หมดชามนะครับเดี๋ยวพี่จะตั้งกล้องคุยกับน้องแป้งนะ แต่ว่าเสบียงนี่เราไปซื้อแจ่วนะแจ่วของโปรดแจ่วน้ำปูหรือว่าแจ่วอะไรไม่รู้น้องแป้งซัดมากับอร่อยไหม
เหมือนเดิม อร่อย
แล้วก็ผมไปซื้อพวกหมูปิ้งมุกข้าวเหนียวมาเต็ม
ที่ จำได้ไหมที่เราไปจีที่บ้านลุงเด่นนั่นไง
เออนะแต่ว่าวันนี้เรา เตรียมไว้ไปด้วยแล้วน้องแป้งได้อะไรอ่ะ ได้ เขาเรียกว่าอะไรเนาะ เออได้เอาพริกถั่วเน่ามาไหมอ่ะ หมดไปยัง
อยู่ที่บ้าน
เนาะ ผักแป้งไม่กินผักเลยอะแต่ก็ดีนะถ่ายพี่
ไม่ต้องกินอย่างนี้เนี่ยพี่รู้ไหม คราวหน้าถ้าไปสั่งให้น้องแป้งนี่บอกว่าน้ำใสอย่างเดียวเอาเส้นข้าวซอย
อืม
มันจะไม่สำลักมันจะไม่ติดคอเรา
พี่กินผัก พี่จะใส่กินผักน้องแป้ง คนทำน้ำคั่วนี่กำลังดูคนทำอาหารอยู่ ผมมารถคันนี้กันนะครับพอดีเหมามา แล้วเขาก็จะพาเรากลับ คุณลุงนั่งกินกาแฟอยู่กับเพื่อนอยู่ด้านข้างๆขอกินข้าวซอยเสร็จอะไรเสร็จก็เดี๋ยวไป ร้านนี้ขายดีด้วย
โอ้ย แต่มันอะไรก็ไม่
ไปกินหมดก่อนเดี๋ยวได้บอกความประทับใจเพราะว่าเดี๋ยวเย็นไม่สรุปแล้วพอเย็นเดินทางแล้ว เย็นของเย็นเราก็เดินทางตั้งแต่ตอนเย็นใช่ป่ะออกก็ประมาณ10 โมงเราก็ไปกันแล้วอ่ะ ขึ้นรถแล้ว
งั้นพี่ไปซื้อข้าวเหนียวอีกเลย เพราะว่า ตอนเย็นเราไม่ต้องลง เรากลัวจะหิวตอน
เดี๋ยวพี่ไปซื้อข้าวเหนียวข้าวเหนียวอร่อยไหม
นั้นเนี่ย อร่อย กินดูก่อน อันนี้เรากินตอนเที่ยงใช่ไหมอุ้ยแต่ว่ามันก็เยอะอยู่นะ
เยอะไม่เอาอ่ะเดี๋ยวเหลือเมื่อพี่จะไปคือมันจะหน่อยเนอะ แจ่วอ่ะโอ้โหข้าวเหนียวนิ่มมากเลยอ่ะ
เออ ใช่
แจ่วเอามาจิ้มหน่อยดิ
แม่ว่าไปซื้ออีกดีกว่า
ไม่เอาแป้งน้องแป้งไม่เอา
เออถ้าน้องแป้งไม่ได้กินอะไรน้องแป้งจะโมโหพี่นี่นะ
กินเถอะพี่ไม่แย่งอีกหรอกไก่เมื่อคืนซื้อมาไม่กินเลยอ่ะ
ไก่น้องแป้งก็ไม่ใช่
ลูกชิ้นมาน้องแป้งไม่แตะเลย
กินลืม
เอามาให้มัน
เอ้ยอันนี้
เยอะๆหน่อยเอาจิ้มมา ดูไหมคะนำข้าวคั่ว ครับดูไหมครับโอ้อร่อยก่อน
น้ำปูอร่อยเนาะ
ดูก่อน พอดูนะครับทำน้ำข้าวคั่วนะครับ อ้าวอย่างกับข้าวผัดเลย
ตัวน้ำหน้า
คนน้ำหน้าอ๋อหน้าข้าวซอยอ๋อ อันนี้ขายดีมากเลยทำไม่หยุดเลย อันนี้น้ำเงี้ยวนะพอเบิ่งเลยเด้อ โอ้โห
กินอะข้าวปุ้นมือเนี่ย
อ่ะดูก็ทำน้ำเงี้ยวมาครับว่าทำแบบไหน ช่องหลักก็ถ่ายครับแต่ทำให้น้องแป้ง อันนี้คือตักออกมาขายให้ลูกค้าด้วยครับ
แม่นแล้ว
ไม่แล้วเนาะ ดูวิธีการทำเลยนะครับ ก็คือน่ากินแต่ผมไม่กินข้าวเช้าก็เลยไม่นั่งไม่ได้สั่ง ครับเป็นเมนูที่น่าสนใจมากๆอ๋อ ไม่มีเส้นเลยเหรอ ไม่ใส่เส้น
เส้นอยู่กอง
อ๋อครับ
เอาใส่ก่อนแล้วจึงตักน้ำลวกอ่ะ
อ๋อเส้นใส่ก่อนแล้ว
ลวก
ครับ ก็จะมีผักเป็นชุดให้ครับที่น้องแป้งนั่งกินอยู่ นี่แล้วดูน้องแป้งเรา ซัดจะหมดแล้วไม่น่าเชื่อครับสายกินตัวจริงต้องน้องแป้งเชียงตุง
นะ
อะไร น้ำ โอ้โหใช้ตักน้ำ <laughs> บริการดี24ชั่วโมง น้องแป้งเอา เชิญครับ
ขอบคุณค่ะ
มารยาทดีขอบคุณค่ะด้วย มีเพื่อนมานั่งกินแล้ว เขากินข้าวซอยเขากินอะไรอ่ะเขากินน้ำเงี้ยวดูดิโอแบบ
เส้นแบบนี้ก่อนเอาเส้นแบบนี้ใส่น้ำเงี้ยวก่อน
มีแต่เนื้อนั้นเลยอ่ะ ยังไม่พอกินเลยเนี่ย
ฮะ
กินจุจริงๆ เลี้ยงได้อยู่ <laughs> ไอ้เขาเยอะ
ฮะ
ว่าไอ้เขาดีเขานู่นนี่ให้ลูกค้าบอกกินน้องแป้งไม่ได้เติมน้ำจางเขาก็บอกว่าต้องสูตรของที่นี่ก็ต้องใส่น้ำจางน้ำซีอิ๊ว
สั่งไม่ใช่ซีอิ๊วดำ
และซีอิ๊วดำซีของฝั่งประเทศไทยนะครับน้องแป้งบอกไม่คุ้น นั่งขออนุญาตนั่งกิน ต่อไปต่อ มีนางเอก2คน3คนอยู่ในกล้องในงานนี้ แล้วนั่งไปไงท้องทำไมไม่ได้น้องแป้ง
เอา
นะให้พี่เหรอ
เดี๋ยว
กินข้าวเหนียวนะ
แถมไหม
น้องเขากลับที่ละ
คุณป้ายังจ่ายตลาดยังไม่มา
ยังจะรอ
โอ้ยมาแล้วแม่นเหรอ นั่งรอนั่นแกแม่นละไปละ
ไม่เอ้ยไม่รีบ อย่าเย็นกินนี่ก็ค่อยกินเรามาแล้ว
เราเป็นลูกค้าหรือเขาเป็นลูกค้ากันแน่
เราดิ กินข้าวปุ้นเสร็จก็กลับแล้ว โอ้ไม่ได้เอาชิ้นหมูมากินว่ะอยากกินชิ้นหมู แต่ว่าไก่ยังอยู่ข้างบนลูกชิ้นน้องแป้งกินไหม
แล้วแม่เป็นคนที่กินอาหารเนื้อแบบนี้น้อยจริง
เหรอ
ๆควรใจ เอาลูกหมูพี่จะกินได้ไงเนี่ย
ลองเอามาชิมลอง
ไม่เอาไม่เอา
อันหนึ่ง
ไม่เอา
แกะ
ไม่แกะ
ไม่พี่จะกิน
เปื้อนมือ เปื้อนมือ
โอ้โหน้องแป้งเดี๋ยวล้างได้แกะ แล้วจะจ่ายตังค์แล้ว
ให้เขาเอามีดตัดให้ไหม
บอกน้องสาวด้วย
ให้มีมีดไหมคะ
เมื่อกี้เรียกเขาน้องนี่เรียกเขาพี่
มีด ตัด
ค่ะอายุเท่าไหร่อ่ะผมทาย
อายุเท่าไหร่
สาวๆรุ่นเดียวกันเลยครับ
โอ้ ไม่ใช่ แม่เพิ่งจะ18เอง
ไปเลิกคุย
อุ้ยตับแข็ง นั่นเลย ฮัลโหล
เดี๋ยวพี่สัมภาษณ์น้องเอามาขายทุกวันเนี่ยเดี๋ยวคนไทยแวะมาเที่ยวเยอะนี่ทำไง
ฮัลโหลเรากินไม่ได้แน่ๆเลยตรงนี้
พอละ
มันไม่ได้แบบ เคี้ยวจะหัก
เดี๋ยวไปแล้ว เดี๋ยวขอ
กินต่อก่อน
วอล์กให้น้องแป้งกินข้าวซอยหมดเดี๋ยวก็จะไปครับล่ำลาตลาดเช้าเมืองห้วยทราย บรรยากาศยามเช้าที่ ผมได้เลยว่าเจอนางเอกเพียบเลยวันนี้นะไปดูช่องแน่ถูกแล้วจะไม่ผิดหวังรับรองนะแต่ว่าไม่เดี๋ยวรูปจะโพสไม่โพสเดี๋ยวว่ากันที
เอ้ยเผ็ดเผ็ดเผ็ด
อันนี้มาขายทุกวันไหมครับ อ๋อมาทุกวันเลยเนาะน่าจะเรียนจบแล้วเดี๋ยวเนาะ
พี่แน่อันนี้ก็ให้เขาทำให้ไหม
เรียนจบแล้วเนาะ จบแล้วนะ
อันนี้สับๆแล้วใส่ในถุงนี้ให้เปิดกินง่าย
ใช้น้องเขาเดี๋ยวคิด นะนะน่ารักใจดีนิสัยดีด้วยเพื่อนกันเลย มาใครมาก็มาร้านนี้ น้องแป้งใส่จานทำไมไม่ใส่ถุงไปเลยครับ
พี่บอกว่าพี่จะกินเขาก็เลยใส่ถุงมาให้
ไม่จะใส่ถุงไปแล้วก็ไปแล้ว นานๆก็สับแล้วก็ใส่ถุงเข้าไปแล้วครับ
ไป จ่ายตังค์ค่ะ
เก็บตังค์จบสับนี้เสร็จก็มาแล้วไปแล้วเก็บตังค์แล้วนะครับ อร่อย แม่ค้าก็ไม่สวยมาก
นี่เท่าไหร่เนี่ย
ๆเราเรียกเขาเก็บตังค์เลยก็ได้
5,000 6,000
เดี๋ยวอันนี้ใส่ถุงมาเลย
ถ้วยละ10,000ใช่ไหม
เดี๋ยวบอกพี่ขอถุงนะจะบอกเขา เราเก็บตังค์เลย
คิดหมดไหลว่ะ
หมดใช่ป่ะ พิสูจน์หลักฐาน เรื่องจริงวะ
ไม่กินน้ำ กินแต่เส้น ป้าลง
อ๋อคิดตังค์ได้เลยครับน้องสาว แป้งจ่ายตังค์เพื่อนเลย
5,000 อ๋อพี่กินกาแฟได้อีก
15,000 ใช่ครับ เอามากินชิ้นหนึ่งไปแล้วเดี๋ยวจะอร่อยอยู่ จ่ายตังค์น้อง
15,000
อันนี้จะชื่อเป็นภาษาลาวนี่ชื่ออะไรครับ
ฮะ
เนาะถ้าชื่อเป็นภาษาลาวนี่ชื่อว่าอะไรครับ
ชื่อเมย์
อ๋อชื่อเมย์เลย อ๋อชื่อเป็นภาษาสากลแล้ว
นี่แป้งอะไรเนี่ย
แท้ชื่อวิสุดา
ฮะ
วิสุดา
วิชุดาเอาวิชุดาครับ กินบ๊อบ จำเนาะ
ไม่อิ่มเดี๋ยวกลับไปกินที่ห้อง
แฟน ก็ดูเขาหมดแล้ว
มันไม่อยู่ท้องเท่าไหร่มันเป็นแค่เส้น
จะไปกินต่อข้าวเหนียวมีหมูมี
ถ้ากินข้าวเหนียวหมูแบบนี้อยู่ท้อง
อ่ะน้าแป้งเพื่อนทอนตังค์แล้ว
โดย
ก็เรียบร้อยแล้วครับ
โลได้เยอะจัง
ขอบคุณมากเลยไปโดยนะแทนที่จะขอบใจไปโดย <laughs> เอาบอกดิเดี๋ยวมาใหม่วันหน้าเดี๋ยวขากลับไว้มาใหม่
ขอบใจเด้อ
ขอบใจเด้อ
ได้ครับเรียบร้อยจ่ายตังค์แล้วเดี๋ยวเราจะเดินทางกลับไปที่พักนะครับก็เดี๋ยวติดตามชมกันของเราต่อได้ครับก็น้องแป้งได้ของกินเพียบเลยครับไปแล้วครับ ขอบใจเด้อ ไปแล้วรถเรารออยู่เรียบร้อยครับคุณลุง มีคำเหมามา กลับ ขึ้น เรียบร้อย
เดี๋ยวหลานมาทางเรือหรือว่ามาทางสะพาน
มาทางสะพานครับ
แล้วก็เวลากลับหรือว่าจะให้ลงไปส่งหรือว่ายังไง
อ๋อจองรถไปแล้วครับที่โรงแรม
อ๋อมีรถมารับแล้วบอกอ๋อ
ใช่ครับขอบคุณครับ ร้านนี้เนาะ ด้านหลังของผมนี่เลย